ค่ำคืนนั้นเงียบเกินไป ฝนตกปรอยๆเหมือนเสียงกระซิบจากท้องฟ้า ถนนสายเก่าถูกกลืนด้วยหมอกสีเทา ทั้งเจ็ดนายยืนอยู่หน้าบ้านร้างกลางป่า ไฟฉายทุกดวงสั่นเล็กน้อยในมือพวกเขา ไม่มีสัญญาณจากวิทยุไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มันคือจุดตายในแผนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แต่พวกเขามาเพราะภาพถ่ายปริศนาเพียงภาพเดียว เรียวตำเนลเขียนด้วยลายมือด้านหลัง มันไม่ใช่แค่ภาพ มันคือคำเตือน เมื่อพวกเขาเปิดประตูไม้ที่ผุพัง กลิ่นอับชื้นเหมือนร่างเน่าที่ยังหายใจ เสียงประหลาดดังจากชั้นบน ไม่ใช่เสียงเดินแต่เป็นเสียงลากอะไรบางอย่าง หนึ่งในนายตำรวจกระซิบว่าได้กลิ่นเลือดไหม ทุกคนเงียบแล้วพยักหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่าแสงไฟฉายกระพริบ รูปถ่ายนับร้อยแขวนเต็มกำแพง ภาพของพวกเขาเองทั้งหมดเจ็ดคน ในมุมเดียวกับตอนนี้ ท่าทางเดียวกัน เสื้อผ้าชุดเดียวกัน แต่มีรอยเลือดที่หน้าอกทุกคนในภาพ ภาพนี้ถ่ายเมื่อไหร่ ใครถ่าย บานประตูชั้นบนเปิดเองช้า ฮ่าฮ่าเสียงฝีเท้า แต่ไม่มีคน พื้นไม้เริ่มลั่นเหมือนจะหัก อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งกระซิบข้างหู ยังเหลืออีกหนึ่งเฟรม เสียงกรีดร้องของหนึ่งในตำรวจดังลั่น ไฟฉับพลันดับพรึบ ความมืดกลืนทุกอย่าง และนั่นคือวินาทีที่พวกเขารู้ว่า พวกเขาไม่ใช่ผู้ล่า แต่กลายเป็นวัตถุในภาพ เสียงกล้องคลิกดังอีกครั้ง หนึ่งในพวกเขาหายไป ไม่มีใครเห็น ไม่มีร่องรอย แค่ภาพใหม่โผล่ขึ้นกลางผนัง ภาพที่มีแค่หกคนยืนอยู่ ไฟฉายเพียงดวงเดียว ยังสว่าง มือของสารวัตรชัยกดมันแน่น เหงื่อเปียกฝ่ามือ ดวงตาทุกคู่จ้องมองไปที่ภาพใหม่ หกคนไม่ใช่แค่ขาดหนึ่ง แต่ทุกคนในภาพกำลังมองขึ้นไปบนเพดาน ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่งเสียงหยดน้ำเริ่มดังลงมา ทีละหยด บนหมวกของดาบยศ เขาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแล้วทุกคนก็เงยตาม เงาดำยาวผิดธรรมชาติกำลังคลาน บนเพดาน ขาทั้งสี่ยาวเหมือนแมงมุมผี แต่หัวเป็นหน้าของผู้หมวดที่หายไป ปากอ้ากว้างเกินขนาด รอยยิ้มบิดเบี้ยวจนถึงหู เสียงครืดครืดของมันเคลื่อนที่ได้โดยไม่แตะพื้น ถอยหลังช้าๆ ใช่กระซิบ แต่สายเกินไป มันห้อยหัวลงมาต่อหน้า ห่างไม่ถึงฟุต ก่อนที่ใครจะทันกระพริบตา ไฟดับอีกครั้ง และเสียงกรีดร้องครั้งที่สองก็ดังขึ้น ตอนที่พวกเขาเปิดไฟขึ้นได้อีกครั้ง มีเพียงห้าคนยืนอยู่ ภาพบนผนังอัปเดตเองอีกครั้ง ใบหน้าที่หายไปยังคงยิ้มอยู่ ครั้งนี้ในภาพ มือของเงาดำวางอยู่บนบ่าของทุกคน มันกำลังถ่ายเราทีละคน ดาบยศพูดเบาๆแต่คำพูดหนักเหมือนระฆังตาย ชัยหยิบวิทยุขึ้นมาอีกครั้ง ยังคงเงียบ แต่มีเสียงใหม่ ไม่ใช่จากอุปกรณ์ เสียงจากข้างหลัง เสียงลั่นชัตเตอร์ใกล้เกินไป หายใจแทบไม่ทัน อย่าหันไปชัยพูดเสียงสั่น อย่า เมื่อแสงไฟฟ้ากลับมาอีกครั้ง มีเพียงสี่คนที่ยังยืนอยู่ แต่ไม่มีใครพูดสักคำ ทุกคนได้ยินเสียงของตนเองในหัว เสียงถามว่าเราจะเป็นคนต่อไปหรือเปล่า รูปภาพบนผนังยังคงอัปเดตอย่างเงียบงัน ไม่มีกล้องไม่มีกระจก แต่ภาพมาได้เอง ภาพล่าสุดมีบางอย่างเพิ่มเข้ามา ด้านหลังตำรวจทั้งสี่คนในภาพ เงาร่างสูงลางๆ แต่ชัดเจนว่ากำลังยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มแบบมนุษย์ มันบิดเบี้ยวจนเหมือนแผลเปิด เราไม่ได้ถูกล่าเพราะบังเอิญ สารวัตรชัยพูดเบาๆราวกับสารภาพบาป มันเลือกเราตั้งแต่ก่อนเราจะมาถึงที่นี่ เขามองไปที่ภาพอีกครั้ง แล้วเดินไปใกล้มัน มือเขาสั่นแต่ยังคงเอื้อมไป เมื่อปลายนิ้วแตะขอบรูป ผนังทั้งแผ่นสั่น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากในกำแพง ฮือฮือฮือเงาสีดำเริ่มไหลออกจากช่องรอยร้าวบนผนัง เหมือนน้ำหมึกมีชีวิต มันเคลื่อนที่ไปตามพื้นล้อมพวกเขาไว้ ไฟดับอีกครั้งไม่ใช่แค่ในบ้าน แต่เหมือนทั้งโลกดับตาม แค่ความเงียบ แค่เสียงหายใจ จนมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืด เสียงของผู้หมวดที่หายไปคนแรก แต่เสียงนั้นผิดแปลก อย่าหนีมันยังไม่ถ่ายครบเฟรมสุดท้าย เสียงกึกกึกของบางสิ่งบนบันได ดังชัดเจนราวกับมันตั้งใจให้ได้ยิน แต่ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่จะหันไปมอง มันอยู่ตรงนั้น สารวัตรชัยพูดเบาๆเหมือนกลืนคำพูดลงคอ เขาหยิบปืนขึ้น แต่มือสั่นเกินกว่าจะเล็งได้ ดาบยศยืนนิ่ง สายตาจับจ้องไปที่ภาพล่าสุดบนผนัง แต่ภาพเปลี่ยนไปอีกแล้ว ตอนนี้มีรูปใหม่กำลังปรากฏขึ้นทีละนิด เหมือนถูกล้างในห้องมืด ช้าฮ่าฮ่าทุกคนเห็น ภาพนั้นไม่ใช่รูปของใครในทีม มันคือภาพจากมุมสูง เป็นมุมจากมุมห้องนี้ และในภาพ ทั้งสามคนกำลังถูกมองโดยใครบางคน ที่ยืนอยู่หลังม่านดำมุมขวา เราไม่ได้อยู่คนเดียว ยศกระซิบ เขาหันไปมองมุมนั้นอย่างรวดเร็ว ผ้าม่านยังนิ่ง ไม่มีลมไม่มีการเคลื่อนไหวชัยค่อยๆเดินเข้าไป ปืนจ่อไปข้างหน้า มืออีกข้างเอื้อมไปหาผ้า กลิ่นบางอย่างเริ่มโชยออกมา เหมือนซากเน่าในหลุมปิด และก่อนที่เขาจะเปิดผ้า เสียงกรีดร้องของสิบตรีปรีชาก็ดังขึ้นจากอีกด้านของห้อง ทุกคนหันขวับ แต่เขาไม่อยู่แล้ว เหลือเพียงรองเท้าคู่เดียว ตั้งไว้กลางพื้นเหมือนเพิ่งถอดออก และภาพใหม่ก็โผล่ขึ้นอีกใบ ตอนนี้เหลือแค่สอง คน ชัยและยศ ในภาพทั้งสองไม่ขยับ แต่เงาในภาพขยับได้ มันยื่นมือออกจากกรอบ นิ้วเรียวยาว คลานลงบนพื้นบ้านจริง ฮ่าฮ่า ชัยยิงใส่รูป แต่กระสุนแค่ทะลุผ่านเหมือนยิงอากาศ เสียงกระซิบเริ่มกลับมาอีกครั้ง คราวนี้หลายเสียงซ้อนกัน เหมือนคนหลายสิบกำลังกระซิบชื่อพวกเขา ชัย ยศชัยยศ ผนังรอบห้องเริ่มมีรอยร้าว เหมือนภาพถ่ายพยายามแยกโลกออกเป็นอีกชั้น ชัยหันไปมองเพื่อนเพียงคนสุดท้าย เราต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้ แต่ยศไม่ได้ตอบ เขายืนนิ่ง ดวงตาจ้องไปยังอีกภาพหนึ่ง ภาพที่ไม่มีใครสังเกตมาก่อน มันเป็นภาพของทางออก ประตูหน้าบ้าน แต่ในภาพนั้นมีชัยและยศ นอนจมเลือดอยู่ตรงหน้าประตู ชัยถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า เสียงลมหายใจของเขาดังจนกลบทุกอย่าง แต่แล้วเขาก็เห็นมัน เงาสีดำที่อยู่หลังภาพถ่ายทุกใบ มันเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน แขนยาวเหมือนแขนคน แต่พับผิดองศา ขาเรียวเหมือนสัตว์ แต่เดินเหมือนคนพิการ และที่น่ากลัวที่สุด มันไม่มีหน้า เพียงผิวดำว่างเปล่า แต่ชัยรู้ มันกำลังมองเขาอยู่ ยศทรุดลงกับพื้น เสียงเขาสั่น มันไม่ใช่ผี ไม่ใช่ปีศาจ ชัยหันไป แล้วมันคืออะไร ยศเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นดำสนิท รอบดวงตาเหมือนมีหมึกซึมออกมา จากริมฝีปาก เสียงกระซิบเริ่มหลุดออกมา เสียงเดิมที่ชัยเคยได้ยินจากกำแพง จากภาพ จากความมืด เฟรมสุดท้ายต้องสมบูรณ์ ชัยถอยอีกก้าว ยกปืนขึ้นเล็ง นายไม่ใช่ยศ แต่สิ่งที่เคยเป็นยศ เพียงยิ้มแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่า ตอนนี้มีแค่คุณยังไม่อยู่ในภาพ ชัยหันกลับไปมองผนัง ภาพล่าสุดปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาพถ่ายจากมุมสูงอีกครั้ง แต่คราวนี้ มีเขาเพียงคนเดียว ยืนอยู่กลางห้อง ล้อมด้วยเงาดำจากทุกด้าน รอยยิ้มของเงาเหล่านั้นเริ่มขยับ ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น เกินกว่าขอบปากจะรับไหว ชัยหันหลังวิ่งสุดแรง วิ่งไปที่ประตูหน้าบ้าน เสียงก้าวเท้าดังตามมาติด ฮ่าฮ่า เหมือนสิบขาร้อยขากำลังวิ่งไล่ มือเขาจับลูกบิด เปิดออก แสงไฟจากด้านนอกสาดเข้ามา อากาศเย็น หญ้าเปียกฝน เขาทำได้ เขาออกมาได้ แต่เขากลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิด โลกภายนอกไม่ขยับ ลมไม่พัด แมลงไม่ร้อง แสงไฟไม่กระพริบ แล้วเขาก็เห็นตัวเอง ยืนอยู่อีกฟากถนน อีกชายหนึ่ง มองเขากลับมาด้วยสีหน้าเศร้า และพูดเบาๆว่า นายยังอยู่ในภาพ เสียงคลิกดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างมืดลง